นวัตกรรมงานศิลป์ จิตรกรรมสู่ลายผ้า งามสง่าเสน่ห์ไทย อวดโฉมไกลระดับโลก
ภาพประวัติศาสตร์ที่เป็นที่ประทับใจไปทั่วโลก นั่นคือขบวนพยุหยาตราทางชลมารคซึ่งจัดขึ้นเป็นพิเศษในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารด้วยนะคะ เรื่องของผักผลไม้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายแต่
ค่ะ
อืม
ต้องล้างให้สะอาดถ้าไม่อย่าง
แน่นอน
ใช่
นั้นเป็นอันตราย
ก็มีสารพิษนะคะ เพราะว่าเป็น
ค่ะ
อืม
ภัยใกล้ตัวจริงๆ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้อยู่กับผมปอนบและดรปอวิรินทิรานาทองบอจรัสในรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สวัสดีค่ะ ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอต โชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับผมที่สำคัญนะครับโชว์แล้วยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการแบบนี้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ครับ
กรอบเงินสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ใช่ครับผมและโชว์วันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆครับเป็นเรื่องของ
ใช่แล้ว
ผ้าลายอย่างซึ่งมีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานแต่ว่าจะพิเศษตรงที่อ่าพี่โป๊ป
ค่ะ อ๋อพี่หมื่นโป๊ป
พ่อหมื่นกับแม่หญิงการะเกดในบุพเพสันนิวาสเคยใส่มาแล้วด้วยนะครับผม
แม่หญิงการะเกด ค่ะ ค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าพิเศษขนาดนี้จะได้รับสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะและคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับอาจารย์กอล์ฟครับ
สวัสดีครับ เห็นโชว์ในวันนี้นึกถึงละครที่หมื่นโป๊ปธนวัฒน์ได้แสดงนะครับ วันนี้อาจารย์ก๊อฟธนวัฒน์ขอทำหน้าที่ตัดสินครับว่าโชว์ชุดนี้จะได้อะไร
อา
โอ้โหน่ารัก่มากนะคะพี่หมื่นก๊อฟนะคะ
พี่หมื่นกอล์ฟนะครับจะตัดสินโชว์ของเราวันนี้นะครับถ้างั้นเราไปชมโชว์ชุดนี้เลยครับมีชื่อโชว์ว่างามภูษาพัชรบุรินทร์กับช่วง
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
อนงนางเอ๋ย สุดาสมร มาในกลาง อัมพร เวหน สู่ผู้สาภาลายาง เอยสร้างสกล ทวนทุกคนจงเกษม เอ่ยสำราญเถิน
โอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องเปรียว น้องป๊อป น้องไมค์น้องต้น และน้องเนย จากแบรนด์ภูษาผ้าลายอย่างจังหวัดเพชรบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยงามมาก
สวยงามมากทั้งการแสดงรวมถึง
ๆ
detail ต่างๆของชุดด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห การแสดงที่สวยงามขนาดนี้ขอให้คำคมวรรคทองว่า นวัตกรรมงานศิลป์ จิตรกรรมสู่ลายผ้า งามสง่าเสน่ห์ไทย อวดโฉมไกลระดับโลก
ระดับโลกอย่างแน่นอน ผ้าไทยเราเป็นเอกเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริง
ใช่ครับ
ๆ นะคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันถึงที่มาที่ไปของผ้าลายอย่างแล้วก็โชว์ชุดนี้ด้วยครับ กับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เย้กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับน้องๆนักแสดงแบบงานภูษาพัชรบุรินทร์นะคะ
ครับ
มาพร้อมกับอาจารย์ธนิตพุ่มสวัย ผู้ก่อตั้งแบรนด์ แล้วก็คุณศิวกรเกษรราชนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องๆนักแสดงนะคะ
ครับ
ตัวแทนเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ครับผม
เรามาลุ้นกันว่าโชว์ชุดนี้จะได้สุดปังหรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มจากจุดเริ่มต้นเลยครับผมของแบรนด์ภูษาผ้าลายอย่างเกิดขึ้นได้ยังไงครับผม
ครับผมก็แบรนด์นี้นะครับจริงๆเกิดมาแล้วก็จะ สิบสอง ปีจะครบรอบแล้วนะครับคือมันเริ่มเกิดมาจากวิทยานิพนธ์ครับผมของของผมเองนะครับก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเอ่อถอดลวดลายเอ่อต้นเสาวัดใหญ่สุวรรณารามครับเอามาเป็นลายผ้าครับผมตอนนั้นทำเสร็จก็เอ่อได้รับมารางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นระดับประเทศเลยครับผม
โอ้ อืม อืม โอ
แล้วก็ได้ไปทำ
้ ต่อยอดมา
แล้วก็ทำละคร
เสื้อผ้าละครบุพเพสันนิวาสเลย
ใช่ เริ่มตั้งแต่ตอนแรกทำบางระจันก่อนครับแล้วก็
โอ้
เอ่อแล้วก็ตามมาด้วยบุพเพสันนิวาสตอนบุพเพสันนิวาสนี่จะทุกคนจะรู้จักผ้าลายอย่างมาจากเรื่องนี้เลย
ใช่ถ้าทีมงานมีภาพประกอบขึ้นมาได้เลยนะคะ
อืมอืม
แล้วจะ
ภาพประกอบ
ตอนที่เขาถ่ายเห็นแบบเอ่อนุ่งผ้าลายปทุมเกสรวันนี้น้องๆก็ใส่มาด้วยครับผม
อ่า ค่ะ
อืม
ครับเป็นลายนี้เป็นลายที่ทำให้ทุกคนรู้จักคำว่าผ้าลายอย่างเลย
มาเลยดีกว่านะคะ อยากเห็นเลยค่ะเชิญใกล้ๆบรรยายอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ขอเห็นภาพเลยครับ คือสวยงามมาก
นี่คือผ้าลายอย่างที่ออกแบบดีไซน์
เชิญตรงกลางได้เลยนะครับ
แล้วเคยใช้ในละคร
ใช่ครับ
บุพเพสันนิวาสมานะคะ
อืม
เชิญค่ะแล้วก็อีกสองชุดด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งมีความแปลกตาวิจิตรมาก
คือก็มาผสมผสานกัน
ๆอ่าบรรยาย
ใช่ครับ
กับลายอื่น
เลยค่ะ
ๆด้วยเนาะแล้ว
อ่าเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ผ้าหลาย ๆ แบบด้วยนะครับ
คือคือเอ่อละครที่ได้ทำนะครับ ก็จะมีเอ่อทั้งละครบุพเพนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่จบไปก็คือพรหมลิขิต
ขอบรรยายชุดเลยค่ะว่าชุดเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับอย่างชุดนี้นะครับก็จะเป็นผ้าลายอย่างลายปทุมเกสรสีเทาเขียวนะครับ ซึ่งจะเป็นผ้าในเรื่องที่แม่การะเกดใส่ในบุพเพสันนิวาสนะครับ
อา
อ
อัน
ส่วน
า
นี้
ลายนี้นะครับอีกลายหนึ่งคือชื่อลายสายสุคนนะครับเป็นผ้าลายอย่างที่ใช้ในละครเรื่องพรหมลิขิตนะ
สายสุคน
อื
อืม
ครับที่เอ่อคุณเบลล่าใส่นะครับ
ม
ใช่
ก็เป็นตอนที่จะไปถวายตัว
อ่าแต่
ใน
อืม
ว่าอีกสองชุดหนึ่งที่มีความต่างนะคะ
วัง ครับผมส่วนอีก สองชุดด้านข้างซ้ายขวานี้นะครับ ก็เป็นชุดที่อยู่ในการแสดงเราถอดแบบมาจากจิตรกรรมไทยในวัดใหญ่สุวรรณารามนะครับซึ่งเป็น
ครับ
อืม
กินรีที่เป็นเอ่ออยู่ตรง
อืม
ทวารบาล
ทวารวารด้านหลังของโบสถ์
แล้วกินนอนก็สวยมากๆของทางผู้ชายใส่นะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นกินนอนนะครับซึ่ง ก็จะนุ่งผ้าลายเกาะแก้วสุธารมนะครับ ก็เป็นผ้าลายที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวัดเกาะแก้วจังหวัดเพชรบุรีครับ
อืม
ขอบคุณมาก
อืม
ใช่ครับ
เลยค่ะสวยงามมากขอบคุณนางแบบนายแบบของเรานะคะเดี๋ยวเชิญนั่งคุยกันต่อเลยนะคะ
สวยงามทุกชุดจริง ๆนะครับผม ครับ อยากทราบเรื่องของกระแสตอบรับบ้างได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่แบบเราทำผ้าลายอย่างรวมถึงแบรนด์นี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเห็นภาพ
ก็กระแสตอบรับดีมากนะครับ เพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วผ้าลายอย่างหายไปเป็นร้อยปีเลยครับ หมายถึงว่า
อืม
คนจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วก็พอมาในเรื่องละครบุพเพสันนิวาสเนี่ยแหละครับที่มีการหยิบยกขึ้นมาพูดถึง
ครับ
ก็ทำให้คนเริ่มมาศึกษาค้นคว้านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นกระแสตอบรับที่ดี แล้วในช่วงนั้นก็มีงานอุ่นไอรักด้วยทำให้ชุดไทยเป็น fever
อืมอ๋อ
คือใครใส่ก็รู้สึกว่าตัวเองสวยหล่อพิเศษ
ใช่
ใช
ขึ้นโดยเฉ
ใช่อืม
่
พาะเดี๋ยวถามความรู้สึกนางแบบนายแบบหน่อยนะคะเป็นไงบ้างคะที่สวมชุดนี้
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเหมือนได้หยิบยกอ่าเอกลักษณ์ของเพชรบุรีค่ะ ได้มาสวมใส่ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของผ้าลายอย่างค่ะ
แล้วนายแบบของเรานะคะดูภาคภูมิใจมากๆที่เวลาเดินโชว์นี่อื้อฮือภูมิใจในผ้าไทยของเราเป็นไงคะ
อืม ใส่แล้วเท่เลย
ใช่ครับ รู้สึกภูมิใจมาก ๆ ครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย ก็ถือว่าเป็นอ่าส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวต้องส่งออกชุดนี้ไปต่างประเทศด้วยครับ ให้สายตานานาชาติได้
นี่
รับรู้ครับผม
Go Go Inter นะคะเชิญค่ะ
ครับผมอีกท่านหนึ่งครับ
ครับก็ดีใจมากครับที่ได้สวมใส่ชุดนี้ครับเพราะว่าเป็นชุดยืนเครื่องตัวพระที่สวยงามมากครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็นี่ผมเห็นแบบเขามาตัดเป็นแบบแฟชั่นอย่างงี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ดูทันสมัย ใส่ไปทำงานใส่ในชีวิตปกติประจำวันได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อยากจะถามเรื่องของการผลักดันให้ผ้าไทยเป็น Soft Power ยังไงบ้างครับ
ก็จริง ๆ แล้วนะครับอ่าถ้าอ่าคุณนิกเองแล้วก็ผมเองที่คุณนิกออกแบบนะครับ ผมเองทำการตลาดเนี่ยก็อยากให้จริง
ครับ
ๆ ผ้าไทยอะครับมันไม่ใช่แค่ผ้าลายอย่าง
ค่ะ
ทุกอย่างมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในตัวของตัวเองอยู่แล้วแค่
อืม
ให้ทุกคนเนี่ยครับหยิบสิ่งที่เรามีขึ้นมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยชนิดใด อย่างรวมถึงผ้าลายอย่างเองแค่เราเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะครับแล้วเราก็พยายามช่วยกันหยิบของที่มีนี่แหละครับมาใช้มันก็
อืม
แล้วต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วยนะคะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราจะเห็นว่าตอนนี้ผ้าลายอย่างมันแพร่กระจายมากขึ้นแพร่หลายมากขึ้นทั้งในงาน
ค่ะ
อืม
ละคร นางงามเองเราก็ทำให้กับแอนโทเนียโพซิลด้วยนะครับ
อ
อ๋
รวมถึงรอ
า
อ
ติดตามชุดน้องโอปอลสุชาตา
อ๋อก็ที่จะไป
ที่กำลังจะเดินทางไปที่ Miss Universe ตอนนี้นะครับ
เยี่ยมเลยนี่คือฝีมือของภูษาของเรา
ครับผม ใช่
ใช่
หมดเลย
ครับ
โอ้โฮ
ครับ
นะคะ
สุดยอดต้องรอติดตามเลย
ก็ผมเป็นคนออกแบบ แล้วก็พี่ซอฟก็เป็นคนช่วยกันดำเนินงาน
โอ้น่าภูมิใจมาก
น้อง ๆ ข้างหลังนี่บางคนก็เป็นคนปักด้วย เช่นกันครับ
ๆ แล้วเราก็สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับทุกคนที่เป็นเครือข่ายใน่การผลิตงานออกมาด้วยโอ้
ใช
โอ้โฮ
สุดยอดจริง ๆค่ะ
แบบนี้ต้องให้อาจารย์ตัดสินแล้วครับ รวมถึงขยายคำคมวรรคทองนะครับ
ค่ะ
นวัตกรรมงานศิลป์จิตรกรรม สู่ลายผ้างามสง่าเสน่ห์ไทย อวดโฉมไกลระดับโลก ขยายคำคมวรรคทองรวมถึงตัดสินโชว์โชว์นี้หน่อยครับ อาจารย์ก๊อฟครับ
เชิญค่ะ
การแสดงระบำพัชรบุรินทร์กินรานั้นเป็นการแสดงที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ครับ และเป็นการคิดค้นจาก ภาพกินรีและจิตรกรรมที่ค้นพบในจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งถือว่าเป็นการคิดทั้งการแสดงการรำเสื้อผ้าเครื่องประดับทั้งหมดซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมของงานศิลป์ แน่นอนครับว่าการแสดงชุดระบำพัชรบุรินทร์กินรา เป็นการแสดงที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ จากรูปภาพกินรีและละครชาตรีที่ค้นพบในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ และการแสดงชุดนี้ได้คิดค้นทั้งท่ารำและเสื้อผ้าตลอดจนเครื่องประดับมานำการแสดงซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมงานศิลป์อย่างแท้จริงและภูษาผ้าลายอย่างก็ได้นำกินรีมาออกแบบในผ้าของภูษาผ้าลายอย่างด้วยนะครับที่สำคัญนั้น ชุดต่างๆออกแบบทั้งเป็นชุดไทยเดิมชุดไทยประยุกต์และชุดที่สามารถสวมใส่ได้ ตลอดเวลาในชีวิตประจำวัน ซึ่งตอนนี้ถือว่าอินเทรนด์นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นเวลามาเที่ยวในเมืองไทยนั้นชอบเปลี่ยนชุดไทยและไปถ่ายรูปกับโบราณสถานของไทยเช่นเช่นวัดแจ้งครับ ที่สำคัญมากๆจังหวัดเพชรบุรีนั้นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาปีละประมาณเกือบสิบเอ็ดล้านคนและสร้างรายได้มหาศาล สามหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปี ซึ่งจุดนี้เองทำให้การแสดงชุดนี้ และผ้าของภูษาผ้าลายอย่างนั้นสามารถเป็น signature สำคัญที่จะดึงดูดการท่องเที่ยวของคนไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีและยังส่งเสริมภาพลักษณ์ของชุดไทยแฟชั่นไทยและการท่องเที่ยวของไทยด้วยดังนั้นผมขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะ เชิญเลยค่ะ นางแบบทั้งสองท่าน และทุกคนจะได้ซุปเปอร์สุดปังจากทางรายการ กับผ้าลายอย่าง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับผมแสดงความยินดีด้วยครับ
ได้ซุปเปอร์สุดปัง ขอบคุณมากค่ะ
กับแบรนด์ภูษาผ้าลายอย่างนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ก๊อฟด้วยนะคะอาจารย์ก๊อฟตัดสินให้กับพวกเราและแสดงความยินดีกับผ้าลายอย่างของภูษาพัชรบุรินทร์ค่ะ
ใช่ครับผมช่วงหน้ายังอยู่กับเรานะครับยังมี News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับ
และนี่คือความภาคภูมิใจกับผ้าลายอย่างผ้าไทยของเรานะคะกับแบรนด์ภูษาพัชรบุรินทร์กับเป็นชื่อโชว์นะคะกับแบรนด์ภูษาผ้าลายอย่างจังหวัดเพชรบุรีทุกๆคนได้รับไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะเมื่อวานนี้ภาพประวัติศาสตร์ที่เป็นที่ประทับใจไปทั่วโลกนั่นคือขบวนพยุหยาตราทางชลมารคซึ่งจัดขึ้นเป็นพิเศษในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารด้วยนะคะโดยเป็นขบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่ประทับใจมากๆของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาในประเทศไทยของเราค่ะเพราะว่าสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวานนี้โอ้โหเรียกว่ามีผู้ไปชมความงดงามและก็ความขลังความพิเศษของขบวนเรือพระยุหยาตราทางชลมารคนะคะซึ่งมีทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
ห้าสิบสอง ลำประกอบด้วยริ้วขบวน ห้า ริ้ว สาม สายพร้อมกำลังพลประจำเรือจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบสอง นายค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นความงดงามมากๆและสะท้อนถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก
ครับ
สำคัญที่สุดก็คือว่า เราได้เห็นภาพของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขา Amazing ที่เขาทึ่งเขาว้าวจริงๆประทับใจและมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางท่านที่สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะบอกว่าได้เห็นขบวนเรือพระยุหยาตราทางชลมารคเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วที่เมื่อครั้งหนึ่งเคยมาเที่ยวเมืองไทยที่คุณพ่อคุณแม่พามาเที่ยวดังนั้นจึงเป็นอีกหนึ่ง
อืม ครับ ใช่ครับ อ๋อ ครับผม
หนึ่งพระราชพิธีสำคัญ
ใช่ครับ
ที่ ถ้าใครได้เห็นก็จะเห็นถึงอารยธรรมอันรุ่งเรืองของประเทศไทยของเราค่ะ
ใช่ครับสวยงามจริงๆนะครับผม
และซึ่งก็
มาอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ใช่ครับผมมาอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นบริษัท สามร้อยหกสิบองศาเอนเตอร์เทนเมนต์ของเรานะครับมอบเงินช่วยเหลือปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายครับผมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับคุณธนิวัฒน์พัฒนวิรคุณประธานบริหารดรวิรินทิรานาทองบจรัสกรรมการผู้จัดการบริษัท สามร้อยหกสิบองศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดได้มอบเงินเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ครับสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนโดยมีนายอภิรักษ์อินตะวังนายกเทศมนตรีตำบลแม่ยาวนะครับนายศรีทนคำแปงผู้จัดการปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรพร้อมด้วยทีมงานเจ้าหน้าที่เป็นตัวแทนรับมอบเงินช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็คือราบเป็นแบบหน้ากองเลย
ใช่ค่ะ ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดคือวันนั้นที่ได้ไปมอบความช่วยเหลือครั้งนี้เราภูมิใจเราตื้นตันใจเราปลื้มใจจริงๆเพราะน้องช้างเขาเหมือนเขารับรู้ความรู้สึกได้ว่าพวกเราไปเพื่อเขาแล้วเขาน่ารักมากๆเพราะว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะเขารับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในเชิงสิ่งแวดล้อมเชิงอนุรักษ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยทำงาน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
น้องก็คือทำหน้าที่ที่จะเป็นทูตวัฒนธรรมได้อีกต่างหากก็เป็นกำลังใจให้กับปางช้างด้วยนะคะนั่นคือ News Update ของเราค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผมช่วงนี้นะครับเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของการล้างผักผลไม้ครับช่วงนี้สำคัญมากเลยใกล้ตัวกำลังเป็นข่าวอยู่เลยด้วยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงรักสุขภาพ
ค่ะ เรื่องใกล้ตัวเรื่องใกล้ตัว ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศาครับ
องศา
กับคุณผู้พัชรินพรนะทองบาจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องของผักผลไม้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายแต่
ค่ะ
อืม
ต้องล้างให้สะอาดถ้าไม่อย่าง
แน่นอน
ใช่
นั้นเป็นอันตราย
ก็มีสารพิษนะคะ เพราะว่าเป็น
ค่ะ
อืม
ภัยใกล้ตัวจริง ๆ ค่ะ วันนี้ก็เลยจริง
ครับ
ๆ แล้วหลาย ๆ ท่านก็คือรู้อยู่แล้ว แล้วก็ทำอยู่แล้วนะคะ เรื่องของการล้างสารพิษออก่จากผักผลไม้
ใช
ที่บ้านคุณแม่ทำกับข้าวเอง
ทำเลยครับกว่าจะล้างกว่าจะ
ล้าง ใช่ไหมคะ
แต่ละคนแต่บางทีเราไปข้างนอกเราไม่รู้วิธีไงครับหรือว่าบางคนอาจจะล้างแบบยังไม่ถูกวิธีเท่าไหร่
อืม อา อืม ค่ะวันนี้มาบอกกันนะคะ
อา
มาทบทวนดีกว่า เพราะหลาย ๆ บ้านทำกันอยู่แล้วนะคะอย่างแรกก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องล้างผักผลไม้ให้ถูกต้องเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราจะปลอดภัยจากสารพิษต่าง ๆ นะคะ วิธีการเนี่ยก็คือง่ายที่สุดนะคะ
ครับ
อย่างแรกก็คือจะต้องคลี่น้องออกมาด้วยคลี่ เอ่อ เด็ดผัก
แต่ละใบใช่ไหมครับ
คลี่แต่ละใบ อ่าล้างน้ำไหลแบบถูเบาๆอ่ะจำง่าย
อืม ครับ
ๆ ค่ะ เด็ดผักคลี่ใบล้างน้ำไหลถูเบาๆ มาเป็นกลอนเลยนะ <laughs> ค่ะก็จะลดได้ถึง
อาโอเค
ห้าสิบสี่ถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย วิธีแรก
ครับ
อ่า ต่อไปค่ะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือการที่จะต้องล้างด้วยเบกกิ้งโซดา ซึ่งเป็นอะไรที่เบสิกมาก
อืม
ๆ พื้นฐานมาก ๆ นะคะ
ครับ
อืม
ตรงนี้นี่คือลดได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ลดสารพิษนะ
โอ้โฮเยอะมาก
นะลดสาร
ลดสารพิษลงไป
เลย
พิษค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการแบบบ้าน ๆ เลยนะคะ วิธีแบบธรรมชาติมาก ๆ คือทุกบ้านทำกันอยู่แล้วนะคะ คือแช่เกลือป่นนะคะ
อืม
ผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่มาแล้วก็แช่กันได้เลยนะคะส่วนมากก็คือประมาณสัก
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะคะ
ครับ
และต่อไปค่ะก็จะเป็นเรื่องของการที่เอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างออกนะคะน้ำส้ม
อืม ครับ
อืม
สายชูเนี่ยคือก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสามารถที่จะล้างได้แล้ว หนึ่งต่อสิบ อ่า หนึ่งต่อสิบ นะคะ ก็คือสามารถน้ำ
ครับ
น้ำ สิบ ส่วน ก็คือน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หนึ่งส่วนก็แช่ทิ้งไว้แล้วก็ล้างออกนะคะ
หนึ่งส่วน อืม ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ก็คือจะบอกว่าเป็นการลดการสะสมพิษในร่างกายลดความเสี่ยงอะไรบ้าง
อืม
ก็คือเรื่องของมะเร็ง เบาหวาน
อืม
โรคผิวหนัง
ค่ะ
แล้วก็ทารกในครรภ์อาจจะพิการได้ถ้าหากว่า
อืม อืม
อื
คุณแม่ตอนที่ท้องอยู่ก็คือแบบว่ากิน
ได้รับสารพิษเป็นปริมาณมากนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือถ้าพูดโดยรวมแล้วนะคะว่าการที่เราจะสังเกตว่าเราแบบเอ้ยกินแล้วมันจะรู้สึกว่ามีความผิดปกติในร่างกาย
อืม
อืม
นะคะคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย
ครับ
นะคะหรือว่าเออเกิดอาการชักขึ้นมาได้เหมือนกันหรือว่าอาจจะแน่นหน้าอกอันนี้คือสันนิษฐานได้เลยทีนี้นอกจากวิธีที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยง่ายๆบางผักบางชนิดนะคะก็อาจจะต้องแบบว่าลวกน้ำร้อน
ครับ อืม
อ่านิดนึงก่อนเอาไปปรุงอาหารแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งถ้าพูดไปแล้วเนี่ยผักผลไม้ที่มีค่อนข้างจะมีสารพิษตกค้างเนี่ยมากๆเลยก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นพริกแดงหรือว่าเป็นผลไม้ก็จะเป็นส้มฝรั่งมีแก้วมังกรมะละกอถั่วฝักยาวนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้หรือว่าผักกาดขาวหรือว่าผักบุ้งจีนรวมทั้งมะเขือเทศอันนี้คือสิบสามอันดับแรกเลยที่จะต้องระวังมากๆไม่ได้ห้ามกินนะคะไม่ได้ห้ามกินแต่ก็คือว่าต้องล้างให้สะอาดจริงๆนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ ครับผม
ล้างให้สะอาดหมดจดไปเลยเพราะว่าเราจะได้มั่นใจค่ะทุกมื้ออาหารของเราก็จะได้ปลอดภัยนะคะอายุยืนยาวอย่างคนมีสุขค่ะกินผักผลไม้เป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องเลี่ยงสารพิษนะคะ
ใช่ครับผม และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับแบรนด์ภูษาผ้าลายอย่างจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งวันนี้ทุกคนรับไปเลยซุปเปอร์
สุด
สุด
สุดปัง
ปังพลังฮอตค่
ปังพลังฮอตครับ
ปรบมือเป็น
ะ
ผม
ความภาคภูมิใจ
ปรบมือปรบมือ
ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างโชว์ที่รอท่านผู้ชมอยู่ค่ะ
ครับผม
มากลุ่มมาเดี่ยวติดต่อมาเลยค่ะ เราจะเจอกันพรุ่งนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีสิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
ได้เลย ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องเก้ากดหมายเลข
สามสิบครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ
สามสิบ
สาม
สามร้อย
สามร้อยหกสิบ
ร้อยสิบองศา
องศา
องศา
นิว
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 โชว์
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย